ครับบั้งไฟโบกครับผม เจ้าของแชมป์เมื่อวานครับผม185 วินาทีครับผม มื้อนี้สิเป็นจังได
งัดตัว กูมัน งัดเนี่ยเหรอ
จุดว่าว่าง
จัดการเอาออกจุดเลย เอออย่าลืมเอามือใส่หัวด้วย ให้เราลงแค่ไหน นะครับ สำหรับเจ้าของแชมป์เมื่อวานนะครับ
เตรียมโก
ครับเมื่อวานเป็ดเป็นของเพิ่น
เอาเป็ดไปให้ลูกเอาเป็ดไปให้ลูกกินตับแล้วก็เมีย
โอ้โห สุดยอดเลยครับผมยังไปดีคือเก่าครับผมโอ้โห
หมู่บ้านก็ขึ้นแบบ
เออ
โอ้ โตบ่ไร
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ขึ้นแบบเดียวหมู่บ้านก็ขึ้น
มือนี่ละจะได้200อย่าเฝ้าไปหา
แนมแนมแนม
เห็นล่างๆเห็นล่าง
อย่าถามกูเถอะ แนมแนมแนมซอยกัน
ๆพลาดบ่พลาดบ่พลาด
สูงแห้ง
พลาดจังได๋รุ่นจังได๋รุ่นไฟสูงไฟสูง
สายตากู หมดเลยแหละ
ของสายตาบ่ดีดีนี่ กูแนมซอยกันเหรอที่หนึ่งที่สอง
ไฟมาไฟมา
แนมซอยกันครับผม
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วบ่
เห็นบ่ ต่ำๆจังเบิ่งก็ได้เอาซี่มาเรื่อยๆซี่มาเรื่อย
แนมไว้แนมไว้เสีย
60แล้ว
ๆ60ผ่านไป
ขออีก60เท่านั้น
เอาซี่ซี่ซี่เบิ่งซี่เบิ่ง
ไฟยังสูงอยู่นะครับ
ได้เวลาเนี่ย
เสียบตรงเลยวัน นี่ ฝาเขาฝาดำมานี่ดำลงมานี่เอาเสียบตรงเลยวัน
วันนี้เห็นแล้ว
เสียบตรงเลยวัน
เสียตาเดียวเห็นแล้วเด้อนี่
ว่าหันกวน
นี่เมฆก้อนน้อยๆรัดเบิ่งเมฆก้อนน้อยๆนี่
ว่าหันกวนว่าหันกวนอยู่วันนี้
โอ้นี่ เสียบตรงเลยนี่
นี่อยู่นี่ขาวหลุดฝาขาวมา
เอาบอกแล้วกันเห็นหลายคนอยู่
เอาฝาขาวอีก
เออ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
110ผ่านไป
เฮ้ย
มาได้
112
112
มาเลยเจอไรมาเลย
<laughs>
ไปใหม่